อ๋อมาเบิ่งมาเบิ่งหน่อไม้เพิ่นได้หน่อไม้หลาย
นี่แหละค่ะที่ว่าสิใส่ถุงเทื่อเล็กเทื่อน้อย
อ๋อ บัดนี้ เฮ็ดไว้เลยเดี๋ยวสิบอกว่าถ้าสมมติ
แมน
FC อยากได้ค่อยอันนั้นเนาะ
ค่ะ
ก็เบิ่งหน่อไม้เพิ่นได้
นี่ดอกอันงามนี่เฮ็ดนี่หยังแล่นจังซี่นะ
เฮ็ดอันนี้เฮ็ดแต่ก็
อันนี้เฮ็ดเครื่องทาม
เฮ็ดเพิ่งถาม
หายากครับ
ได้มันพันละออกหลาย
มันเป็นตาหายากอยู่มันสีแบบกลืนไปในดิน
แม่น หาบ่ค่อยจะเห็น
นี่ครับ เฮ็ดเด้อนี่
เห็ดขมครับ
ก็จะเห็นขี่รถผ่านจะเห็น
เฮ็ดขมมัน
เฮ็ดขม
ขม
เบิ่งหน่อไม้อัดไว้เลยเดี๋ยวสิ
อาดค่ะว่าสิอาด
ปกติถ้าอัดนี่เขาเจ้าขายจังเลย บ้านเฮา
บ้านเฮานี่อ๋อถุงละสามสิบบาทเนาะ
อืมถุงละสามสิบ
ถุงอันก๋วยเตี๋ยวน้อยๆอันนั้นถุงก๋วยเตี๋ยว
อืม
ครับรอ
หั่นล่ะ
แต่ว่าเราต้องไปสร้างเป็นขีดเนาะมัน
รอ รอรอฝนมาอีกจักสอง
แม่น
อืม
สองรอบมันก็มีหน่อใหญ่นั่งดินนะครับง่าย
โอเค ถ้าผู้ใดอยากกินเนาะเดี๋ยวผมไปคิดก่อนวิธีว่าสิ ส่งไปจังใดและอาจสิเก็บผักหวานเก็บผักติ้วเอ้ยบ่แม่นผักหยังก็ได้ที่ไปแกงใส่อันนี้ไปพร้อมเก็บยานางใส่ให้เนาะ
ๆครับ
แม่นเอายานาง
แล้วก็สิขายเป็นเซตแบบว่าเอาไปห่อหรือไปแกงเลย
แม่น
แบบนี้นะครับ
แต่ว่ามันมันเนี่ยก็ยังเอาอยู่บ่ครับนี่
เอาเอา
ครับ
เอา
เอามาเลยสิซอยขายดอกขายช้าก็ได้ก็เอามาเลย เอามาเลย
อ่า
นะครับถ้าผู้ใดอยากช่วยสนับสนุนมันแซงกะ
ครับ
ทักมาในเพจได้เนาะเดี๋ยวถ้าแม่จันลาแบบฝนบ่ตกก่อนหนนะ
ครับ
แล้วก็ให้เพิ่นไป
โอ้บู
ธรรมดา
ขุดมา
ขนาดบูขนาดจนเมื่อยบ่มื้อนี้
นี่คือว่าอัน เขาคือว่าว่าอันคนมาถ่ายรูปอยู่แต่ว่าเขากลับคืนไปบ่เห็นโอ้ยบ่ได้อยู่เด้อค่ะ
อืม อ๋อ
ถ้าอันมื้อแดดมื้อมันบัดนี้หันยามเฮ็ดยามหน่อไม้แล้วคือสิบ่ค่อยได้อยู่เฮือนค่ะ
อ๋อพอดี FC มาหาก็เลยบ่เห็นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้
แม่นบ่เห็น
มันก็
อยู่
ก็จะได้นะ
อืม
อ่าเอาไปน้องอีคิวไปฝาก ก็
อืม
เอาไปฝาก
จะได้มาวันนี้นะ
อ๋อมื้อนี้มื้อนี้ได้ไปครับเพราะว่าฝาก
น้องอี
อี คิว
ใช่ถ้าวันไหน
คิว
ไม่ได้เอาอีคิวไปด้วยมันจะได้
อืม ครับ
มันอยากแต่มาแล้วมันก็ให้แล้วมันก็ฮ้องอยู่ในป่า
อย่าให้ไหมเอ่ยเออ
ก็เลยบ่ได้ <laughs> ไปยามใดก็เลย
อืม อืม
มันมันบ่เมื่อย
มันเด้อ
<laughs> มันบ่เมื่อย
บ่ซะ อันนี้คือหน่อไม้เดี๋ยวเพิ่นสิอันซ่อมซ่อมแล้วก็
แล้วก็สิอันลวกต้ม
ต้มบ่ครับ
ต้ม
สะอาด
อัดถุงเนาะ
อืม อ่ะแล้วคือมีมีตัวอย่างอยู่ที่ต้มไปแหละ
โอ้
บ่ค่ะ
บ่ครับแกะเบิดแล้วครับ
อ๋ออันนี้คือใหม่เนาะ
ไม่ค่ะจะเฮ็ดอีกลูกเอาไปกรุงเทพเบิดแล้ว
ใหม่อันนี้ใหม่ที่สุดนะครับคือแบบ ส่วนมากมันมันมีแต่แหนงอันนี้ค่ะ
บ้านประมาณถุงสี่สิบ
คือ
ใช่พี่ถุง
ถ้า
แบบต้มแล้วอะ
ใช่ครับถุงสี่สิบ
อ๋อ
ถุงก๋วยเตี๋ยวครับ
ต้องรอให้มัน
ถุงก๋วยเตี๋ยวทำแบบลมพองอ่ะ
ใหญ่ก่อนเนาะเดี๋ยวมัน
รอรอฝนอีกสอง
เออ
มันได้หลายกว่านี้
รอบครับ รอฝนอีกสองรอบมันจังได้เนาะ
เก็บไว้เรื่อยๆถ้าเหลือกินจังขาย
ครับ
ถ้าผู้ใดอยากกินเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิต้องไปเบิ่งก่อนว่ามันมีพักอย่างแหน่ที่สิส่งไปได้แล้วมันบ่เสีย
ค่ะ
เดี๋ยว ให้รออีกจักหน่อยก่อนให้มีเงินเดี๋ยวจะไปซื้อเครื่องซีล
ถ้าบ่เกินสองมื้อมันก็บ่บ่เสียแล้วครับมื้อ
บ่หมายความว่าเราต้องไปซื้อเครื่องซีลก่อน
อันมันมัน
ครับ
ดูดสุญญากาศหะนะ
โอ้ครับ
เอสเป็นห่อห่อแล้วก็มีพักนั้นพักนี้ใส่แล้วเป็นเซตแบบขายเป็นเซตแล้ว
อัน
เพราะว่าอยู่กรุงเทพมันบ่มีพัก
แมน
เราต้องคิดแบบนั้นเพราะว่าถ้าเขาเจ้าซื้ออันนี้ไปแล้วเขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็นเด้
เฮาเฮ็ดชุดโลด
แม่นเหรอพอซื้อแต่หน่อไม้ไปแล้วมันเอ็ดบ่ได้เขาก็ต้องมีแบบเออมีหมักเพชรมี
แม่ เออเฮาเฮ็ดเป็นชุดเลย
นั่นนี่นู่นเออให้ข้าเจ้าไปซื้อปลาแดกใส่เอาแบบนี้นะอืม
แม่น
แบบคิดคิดว่าคิดว่าซีเอสแบบนั้นอยู่แต่ว่าผมต้องไปหาข้อมูลก่อนนะครับ
แต่ว่าที่แน่ๆเฮ็ดก็คือว่าหน่อไม้กับเออมันแซงครับพี่
แต่ว่า อืม
ครับ
ครับ เอาสั่นบอกบอกข้าเจ้าถ้าข้าเจ้าอยากซื้อให้ข้าเจ้าทางมาฝากไหมเอาเว้ามาเด้อ
บอกเพิ่นแม่เฮ้ย
ครับ
เว้าได้เหรอเว้าเด้อ
คิดบ่ได้ครับยังแง่อยู่ครับ
เว้าเลย
เว้าเว้าสั้นๆเว้า
ขายมันแซงขาย
อืม
อันนั้นเอาไหมเจ้าของ
ก็เว้าแม่
อ่าครับถ้าอยากได้ มันแซงกับหน่อไม้ครับก็ ทักมาบอกเอ่อ เพจของไทญ้อนะครับกับสาวมะนาวนะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็สิไปหาให้ครับซุมื้อครับ
ลูกการจะสู้นั้นไหมลูกปอกใส่ทีลูก
โอเคครับอืม พูดอะบางคนบอกว่าเป็นอย่างคือขายแพงนะเพราะว่าผมมาให้เพื่อนนะครับโลละร้อยเนาะบางคนขึ้นมาเอ้ย
อีหลีครับที่
อยู่บ้านนี่คือขายถูกแท้แต่ว่าเขาก็ต้องเข้าใจเนาะว่ามันไปหาอย่างก็อยากซอยเพื่อนก็เลย
คืออยู่อากาศนี่ยิ่งแพงครับอากาศยิ่งแพงครับ
อืม
เออ
ถ้าถ้าเข้าไปในตลาดแล้วมันก็แพง
เขาไปคิดค่าส่งด้วยเด้ครับ
ครับ แล้วผมก็ไปคิดค่าส่งโลละห้าสิบบาทแต่กะถ้าสองโลผมก็เจ็ดสิบก็ลดลงมาเรื่อยๆเนาะแต่ว่าถ้าเอาพร้อมข้าวเขียบเนี่ยผมก็ลดให้อีกนะครับคือ
เข้า
กะกะเข้าใจเพราะว่ามันแพงนะครับแต่แต่เฮากะอยากซอยกันเนาะอยากให้ FC เพิ่นได้ซอยกันอยากได้ FC ได้กินนำกันนำ
ร้าน ข้าวเกรียบอยู่สวัสดิ์นี่บ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงช่วง
อืม
เพราะว่า
นี้มันสิลดเริ่มเนี่ยครับให้มันออก
ไอ้ข้าวเขียบเนี่ยผมลองไปถามตลาดแล้วหกแผ่นไม่น้อยนะบ่แม่นแผ่นแผ่นใหญ่ๆนะที่ผมเอามาให้นะ
แม่นแม่น แผ่นวงนี่หน่อย
บ้านเฮานี่มันมันที่ผมขายนี่มันถูกที่สุดแล้ว
ยังแผ่นอยู่เนาะ
แต่ว่า แผ่นน้อยๆเนี่ยหกแผ่นเนี่ยเท่าเนี่ย
ครับ
เมื่อเนี่ยผมไปเบิ่งในตลาดเมื่อคืนนี่ถามเพื่อนว่าเท่าไหร่เก้าบาทว่าซั่นป้า
อืม
แพง
แพงขนาดแต่ว่าที่เฮาขายนี่คือ ให้ทุกคนได้กินเนี่ยก็พร้อมค่าส่งเนี่ยสองร้อยนี่มันคือมันถูกที่สุดแล้วนะครับ
มันหลาย
บางคนก็ยังบอกว่ามันถูกเพราะว่า มัน
หลาย
โลเจ็ดถึงแปดขีดโลเจ็ดถึงแปดขีด นะครับที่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 แบบแบบใหญ่ๆเลยอ่ะเพราะว่าผมเคยไปซื้อที่อื่นอ่ะแผ่นละสิบบาท
โอ้ครับ
แผ่นละสิบบาทที่เขาขายอ่ะอันนี้อันนี้คือถือว่าถูกมากเลยนะแผ่นละสี่บาท
ส่วนมากแผ่นละกี่บาทนะครับ
รวมค่าส่งอืม
ครับ
เพราะว่า อันเนี้ยคืออยากให้ทุกคนได้กินว่ามันเป็นวิธีการของไทยบ้านแล้วผมก็ไปซ้อยข้าเจ้ากะ ให้ข้าเจ้าได้มีแนวขายให้ข้าเจ้าได้มีแนวเฮ็ดเนี่ยนะครับแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองกินเหมือนว่า วิธีการเฮ็ดข้าวเขียบแบบบ้านๆเนี่ยมัน มันแซ่บบ่นะนะอืมก็เลยอยากซอยอยากซอยทั้งใหญ่คุณแม่จะลาแล้วก็ซอยไทยบ้านนำซอยไปนำกันนั่นแหละ
อืม
เพราะเพราะว่าบางคนก็ทักมาเอ้ยอยากกินอันนั้นอันนี้ก็เลยว่าโอ้ตัดสินใจโอเคเอามาขาย
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดข้าวเกรียบ
โอ้ยต่ำสวยสิได้
โว้ยตามเพื่อมันจะได้กินไม่ธรรมดา
อืม เพื่อสิได้เพื่อได้ไปหาเครือต้นมาเพื่อนั้นเพื่อนี่แบบ
นิ่ม โอ้ยเอาไข่ใส่เครือต้นหมาใส่
อืม มันหลายขั้นตอนมากกว่าสิได้กิน
แล้วก็ ผงฟูใส่เล็กน้อย
อืม ว่าถ้าใช้เฮ็ด
ตำจนว่ามันได้
อืม เพราะว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็น
นิ่มเนื้อนิ่ม
อันเฮ็ด
เฮ็ดบ่เป็นนี่บ่พองเลย
เฮ็ดหุงเก่าไปใส่
คือไทยบ้านเขาแป้งนี่เอ็ดบ่เป็นใส่น้ำตาลหลาย
โอ้ อันนี้เราบ่ต้องอันนี้พอดีเลยได้แซ่บได้อันนี้
อืม แบบมันจีแล้วแบบมัน
แม่
มันจีแล้วแบบมันบ่พัวนะจี้จังใดมันกันอยู่ซ้ำนั้นนะนะ
แม่ แม่
<laughs> ที่ผมเคยเอ็ดคลิปลงอะนะครับสามมะนาว
อันนี้ อันนี้ดอกจูบมันครับได้เมื่อวานนี่ครับ
อืม
ได้วางไปนะครับ
ป่ะมันแข็งเนาะ
ครับ
แกงเห็ดอันนี้หันที่ส่งไปจังซี่แล้วอะ
อันนี้เฮ็ดนี่แข็ง
ถ้าถ้า
ส่งไปจังซียูถ้าเจ้าได้หลายแต่เจ้าได้ซ้ำนี่
ถ้า ถ้าส่งไปอะ
บ่เว้าพูด
มันก็ส่งไปบ่ได้
ถ้าส่งไปส่งแต่ดอกจุ่มครับ
ถึงว่าหะนะ
อ่า
ครับดอกแก่ส่งไปบ่ได้ครับ
ถ้าที่ส่งไปว่าให้มันออกก่อนอันนี้มันเพิ่งเริ่ม
อืม แต่เดี๋ยวต้องไปหาซื้อเครื่องซีนก่อนมันก็แพงอยู่เหมือนกันเดี๋ยวรอรอตอนนี้ผม กาซี ขอกำไรจากค่าส่งเล็กๆน้อยๆนะคนละสิบบาทสามบาทจากค่าส่งมันแซงกับข้าวเกรียบนะ
แม่ ลูกไปเอาหน่อไม้
ไม่ว่านั่นแหละครับ
ครับ เดี๋ยวสิเก็บไว้แล้วก็สิมามาซื้อเครื่องซีนซื้อ
แม่
ครับ
ซื้อสิมันซื้อมันไอ ตาสร้างไหมเพื่อนนำแต่ว่าตาสร้างกับแพงแพงกันนึกว่าแบบเอ้ยสองสามร้อยไปเบิ่งหกร้อยขึ้นก็เลยเอาเอาไว้ก่อนนะ
แม่ เงินแพงเนาะ
ก็อยากให้สร้อย เนาะผู้ใดอยากสร้อยก็คือสร้อยนะผมไม่ได้บังคับว่า
ค่ะ
ว่าสิมาซื้อแบบแบบนี้ถ้าผู้ใดมีบ่อนซื้อถือก็ซื้อนะครับบางคนก็บอกว่าเอ้ยอยู่บ้านมันถือก็ก็ก็จะไปซื้ออยู่บ้านได้นะครับเพราะว่าเราก็ต้องคิดค่าส่งค่ากล่องน้ำ
อุ้ยมือนี้หันมันแซงไปหัวงาม
โอ้มันเข้ายากยาก
อืม
เข้าป่า
อีหลีครับ
แม่น
อันนี้ครับรถรถจนได้ถอดบางโคนหนาวนะครับ
หัวขาวบานขนาดได้ฮะ
ว่า
จังจังออกมาได้ครับ
จนได้ทอดจะออกมาได้
เออมันก็ไกลประมาณสี่ห้าโลเนาะ
ครับ ครับจอดเสร็จแล้วก็ขนของเข้าไปข้างในหมดเลยครับ
แม่น
อืม
ส่วนที่ฮอดขอบสงครามไปไกลนะครับ
คือมื้อน่ะที่ผมนำไปกับรถจนพังรถจนสิพัง
แม่น
มอไซค์บู๊ไปจนสิพังและอันนี้ก็คือเพิ่นขี่สามล้อไปไกลแต่ก่อนย่างนี่แฮงบ่ได้ไปฮอดไกลเนาะ
ติดตมครับ ติดตมครับ
เออ
มันสิเบิดแล้ว มันหมดเลย
อืม
มัน
รถไทยย้อเข้าไปนี่บ่ต้องเอาออกมาแล้วย่างตีนเปล่าครับผมมารถ
หัวก็เข้าไปรอบนึงเดี๋ยวค่อย
บ่ว่าถ้าฝนตก
ไอ้มันยังบุกกันหน้าฝนครับ
อ๋อถ้าฝน
อะนะ
แต่เข้าไปติดติดเมื่อไหร่ติดบางคนเลย
ไปฝนยังพอดีครับไป
โอ้ยถ้าฝนนี่บ่ไปแล้ว <laughs> มื้อนะฮะ หัวได้หารถค่อยหา
อันดี
เอ้า
ได้อันนี้มันบ่มียางไหน
โอ้
รถนี่
แม่นแม่นพี่มันบ่มีหยัง
โอ้ยมันมันมันปลาได้อยู่เอาอย่างในไอ้แทงเขา
มันได้ ได้สูบแล้วได้ไปป้าอยู่ร้านผู้เขาแป้งผู้ละมื้อนะ
อื ม
บ่แม่นมื้อสิมาจากเจ้าดอกมื้อหลังจากนั้น
อ๋อ
นี่นะครับเพิ่นสิซ่อมแบบนี้แล้วเพิ่นก็สิต้มแล้วก็สิอัดถุงไว้เนาะ
อันนี้ใส่ตู้เย็นด้วยนี่
ถ้าผู้ใดอยากได้เนาะเดี๋ยวรออีกก่อนรอสัก
เอาใส่นี่
ช่วงอีกฝนสองฝนให้มันได้หลายๆนะครับก็จะ
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อน อย่าไว้ให้ละมันสุกค่ะ
สั่งเด้อ หน่อไม้เนาะอันนี้คือหน่อไม้เดี๋ยว
ค่ะ
ก็คือเม้นมาไว้ได้นะครับเดี๋ยวมะนาวเนี่ยจะเป็นคนรับออเดอร์แล้วก็เขียนไว้ว่า ผู้ใดสิได้ คือเฮาสิเขียนเรียงไว้ก่อนเนาะถ้ามันมี
ไอ้ดังไฟน่ะ
พอเท่าใดเดี๋ยวสิทักหาอีกทีนึงว่าสิเอาหรือบ่เอาแล้วพร้อมโอนหรือบ่โอนนะครับเพราะว่าเฮาบ่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเพราะว่าแอดมินกะ
ไฟเนี่ย
บ่ได้รวยปานนั้นนะที่สิสิเฮ็ดเป็นธุรกิจเพราะว่าเฮาก็แค่ซอยเพิ่นเป็นครั้งคราวเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มีตลอดคือ อาทิตย์หนึ่งจังมีหรือเป็นเดือนบ่ได้จังจังมีบางทีหน่อไม้ก็บ่ได้ไปหาคู่มือเนาะ
ถ้าฝนตกก็เข้าบ่ได้แหละค่ะ
แม่น และค่าน้ำมันก็แพงแท้
แม่น
ลิตรละสี่เกือบห้าสิบล่ะคู่มือนี่
เติมร้อยหนึ่งนี่ฮัน
ได้สองลิตร <laughs> สองลิตรกว่านิดๆนะครับคือมันแพงอีหลี แล้วค่าน้ำมันก็แพงค่าการเดินทางทุกอย่างมันก็คือค่าเสียเวลาเบิดเนาะก็เลยอยากซอยเพิ่นมื้อนี้ผมมีเงินติดตัวมาแค่ห้าร้อย เบิ่งแบงค์ซาวก็เสียดายขนาดได้เลยนี่
<laughs>
ที่จริงจะเสียให้แต่แบงค์ร้อย แบงค์ซาวนี่ไปขอเขาเจ้ามาอีกทีนึงได้นี่
อ๋อ
ไปแลกมาเมื่อกี้นี่ว่าสิเอาไปจ่ายหะนะ
เอ้ยคุณพ่อ คุณพ่อครับ
แลกแบงค์ซาวไว้เพราะว่า
คุณพ่อครับคุณพ่อคุณพ่อครับ
มันสิได้ซื้อเท่าไหร่ซาวบาทได้หะนะอืมโอเคเนาะถ้าผู้ใด
บ่แม่นไปอัน
สนใจอยากสั่งอีกอะ
นั้นละบ่ลูก อ๋ออาบน้ำมันไปเล่น
สั่งได้นะครับผม
มาแล้วก็มาก็
สั่งทักมาทางแชทนะครับแล้วก็ หรือว่าแอดมินเนี่ยจะไปทักตอบในคอมเมนต์เนาะถ้าผู้ใดคอมเมนต์ในวิดีโอนะผมจะส่งลิงก์ให้แล้วก็กดลิงก์ปั๊บเพราะว่าบางคนเนี่ยกดเข้าข้อความบ่เป็นผมส่งลิงก์ให้ปั๊บเนี่ย แล้วเจ้าก็ไปกดลิงก์ตรงนั้นลิงก์คือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก อีหยังนะครับ Facebook m me อีหยังนี่แหละครับก็คือกดแล้วมันสิเด้งเข้าข้อความเพจนะครับก็จะ ทักมาบอกว่าอยากได้หยัง โอเคอยากได้มันแซงอยากได้ข้าวเขียบอยากได้ อ่ะหน่อไม้หน่อไม้นี่อาจจะต้องรอเป็นเดือนนะครับเพราะว่าต้องรอให้มันได้หลายกว่านี้ก่อนนะครับแล้วก็รอว่า ผมสิไปหาผักอีหยังได้จากไสเพราะว่าผมก็ต้องไปหาอีกเพราะว่าผมก็ไม่ได้ปลูกนะ
แม่
บางเทื่อเนี่ยคืออยากหาได้ยานางหลายๆเนี่ยมันต้องไปหาบ่อนที่มันมียานาง
หลาย
อยู่เสือ
อยู่ฝากเงิน
อ๋อ
ป่าอย่านางเบิดน่ะ
อืมก็ต้อง
มาเอาพี่เป็นกระสอบก็ได้
โอเคก็ต้องไปเก็บก่อนเพราะว่ามันต้องเบิ่งออเดอร์สมมุติว่าออเดอร์อันเดียวสองอันเนี่ย มันก็ มันก็บ่หลายเนาะเราก็ต้องอืม
ถ้าหากถ้าหากเพิ่นอยากได้ทั้งมันแซงทั้งหน่อไม้ก็บอกเลยค่ะ
โอเคครับอ่า
ส่งไปพร้อมกัน
ครับถ้าอยากได้ถึงมันแซงถึงหน่อไม้เดี๋ยวเรา รอหรือว่าอยากได้แค่หน่อไม้เดี๋ยวผมก็ต้องไปคิด ว่าเฮาสิขายเท่าใดสิชั่งเป็นขีดเนาะเพราะว่า เฮาคิดเป็นถุงมันบ่ได้แต่ว่ามันต้องชั่งเป็นขีดเพราะว่าค่าส่งมันคิดตามน้ำหนัก เอออาจสิว่าถุงนึงนี่สองขีดสามขีดห้าขีดเฮาก็ เฮาก็สิคิดแบบนั้นเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเอฟแบบนี้แล้วนะครับเพิ่นสิเอฟแบบเพิ่นสิทุบอีหยังให้เรียบร้อยไหมหรอ ทุบซอยให้เรียบร้อย
สิต้มแบบนี้เลยแหละค่ะ
อ๋อ
เวลาไปหรือว่าสิแกงหรือว่า สิแกงก็ต้องเออเอาออกจากถุงปุ๊บแล้วก็ไปทุบแล้วก็ไปต้มอีกน้ำหนึ่งค่ะ
อืม ครับโอเค
อันนี้สิอัดไว้สิ
อืมอันนี้ซีอาร์ตไว้ซื่อ
ยาย
ฮะ
ผมมีข้อแนะนำยายอยู่อย่างหนึ่งครับ
แบบใด
ถ้าว่าส่งข้ามวันน่ะ ผมอยากแนะนำให้ยายไม่ต้องปอกเปลือกครับ ต้มไปให้เขาแกงครับ
มันแบบว่า
พอไปถึงเขาเขาเขาอุ่นปุ๊บนี่ มันจะยังมีคงสภาพกลิ่นหน่อไม้จะไม่มีบูดครับ
อันนี้ก็บ่ได้บูดนะ
อืมเฮ็ดแบบนี้แหละเฮ็ดแบบนี้แหละเพราะว่าเขาบ่ได้สั่งมื้อต่อมื้อ
รสชาติมันจะต่างกันนะครับ
เออเฮาต้องเฮ็ดไว้เผื่อ
แล้วมันคุยกันบ่ได้เพื่อนบ่มีโทรศัพท์ครับ
มันบ่ได้คือเฮาไปเออมันบ่คือเฮาไปขายอยู่บ้านตะแบงคนงานจังซี่นะ
อัดไว้อัดไว้เลยอืม ใช่ครับแม่นแม่น ก็คืออัดไว้เลยเพราะว่ามันบางคนอ่ะอยากกินอยู่ภาคใต้
ได้หลายๆถุงเฮาก็ได้เงินหลายแบบนี้นะ
บางคนอยากกินภาคใต้บางคนอยากกินภาคเหนือบางคนอยากอยู่นั้นนะก็คือ
แม่น ถ้าจะเอาไปจิ้ม ถ้าจะเอาไปจิ้มน้ำพริก หรือว่าจะเอาไปจิ้มกะปิค่ะ หรือว่าจะเอาไปแกงเลี่ยงแกงอย่างค่ะ ให้ต้มอีกเด้อค่ะเด้ออันนี้แค่อัดเด้อค่ะเด้อ
อืม อ่าก็คือต้มเดี๋ยวรอก่อนเนาะให้มันได้หลายๆได้เป็นสิบยี่สิบห่อแล้วเดี๋ยวผมสิค่อยมา
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าสิขายเพราะว่าถ้ามันเทื่อละห่อเนี่ยมันก็บอกคุ้มกับการโพสต์นะเพราะว่า
แม่น แม่น
บอกเทื่อนึงปั๊บเนี่ย บอกไอ้ใครอยากต้องการหน่อไม้ปั๊บแต่เพื่อนมีแค่ห่อเดียวคนอยากได้บัตรซาวสามสิบคนมันเลย
ผัด บ่ทะได้อร่อยอันนั้นที่เพื่อนอยากได้
แม่นครับก็เลยแบบว่าถ้าให้เพื่อนได้หลายๆก่อนเนาะโอเค
ได้แบ่งแบ่ง
อดใจรอถ้าพูดอยากได้หน่อไม้นะโอเคขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับทักแชทมาเด้อถ้าอยากได้อย่างโอเค
ขอบคุณด้วยค่ะ ที่อุดหนุนค่ะ
ครับบ๊ายบายอีคิว <laughs> ยังไม่หล่อเนาะเจ้าเนาะ